ฮัลโหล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 
ฮัลโหลฮัลโหล
คนได้ไหม
ไทย กลับไป
English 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 please.
นิดได้
อังกฤษ I'm from Korea.
นิดเข้ามา อย่าบอกนะว่าชื่อ ไบอัน
My name is Brian.
นั่นไงกูว่าแล้ว
Who?
กูว่าแล้วต้องไบอันแน่
ครับ ภาษาละฮนะฮนะคำสมิดา ชอบไปรัชดา
โอ้ Korea
ผมไม่ได้พา
South Korea
ฮิโฮหวัง Yeah, Korea.
ๆคือ
Korea King. อาจุหมาโอปปา
มีคนลงกับเรานะ
ตายก่อนเป็นเกย์นี่สัตว์
เฮ้ยตายก่อนเป็นเกย์ด้วยเอาดิ
ได้ดิ
เอาละเหลือที่แคมป์ละ กูจะไม่มีทางตายคนแรกกันเด็ดขาด เออกูไอ้สัตว์เป็นกู
เอาตายหนึ่ง
อ้าว เหี้ยเก๋
เอาตายสองเอา
เป็นกูที่เองอีเอ้ย ไอ้เบอร์สี่มันออกหมดเลย
เก๋
ออก
ออกเหี้ยอะไรเหี้ยอะไร
ออก ออกไอ้เหี้ยออกออก กูไอ้สัตว์เอ้ย รอบนี้ไม่เจอมาแล้วไอ้โคเดียคิง
โอ้แมปเล็กว่ะ
เฮ้ย challenge เมื่อกี้ตอบอะไรไอ้ลิฟใครตายก่อนเป็นเกย์ปะล่ะ
กูยิงมึงก่อนเลยพี่
เอาไหมเราจะได้แบบตั้งใจเล่นกันไง ต้องมึงมาลุมต่อยทำไม
แค่เราสองนะ
มาลุมต่อยเบอร์หนึ่งทำไมเนี่ย ต่อยกันเองทำไมวะ
เอาผมทำอะไรผิดครับเนี่ยพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้เท้าติดไฟเหรอพี่ ลงไหนฮะพี่
ลงไหนไม่รู้ตามเลยแล้วกัน
มากเลยครับมากเลย
นี่อ่ะกูมาร์คกันแล้ว
โอ้จ่อเกิน
เอานี่ก็ได้อีอ่ะ
นี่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 โกดังใหญ่
เฮ้ย ใครตายก่อนเป็นเกย์วะ
<laughs>
นายเจอตั้งใจเล่นกันหน่อยไง ใครตายก่อนเป็นเกย์นะ
เป็นกระเทยดีกว่าว่างั้นพี่
แต่รอบที่แล้วมึงตายก่อนนะ
เฮ้ยไปบอกเขา
เป็นผู้ชายประเภทสองก็ได้พี่
เฮ้ยโอ้ยเหี้ยกูอีกแล้วกูอีกแล้ว
น็อกหนึ่ง
อยู่ป่ะพี่
หน้ากูเลยนี่
สองตัวนั้นหน้าพี่เอิร์ธอะ
ใช่ใช่ใช่พี่ถอยก่อน
ว่า
เฮ้ย
เอ้ยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เฮ้ยมีคนเป็นเกย์มีคนเป็นเกย์
เพื่อนน็อกแล้ว
ยิบระวังนะ
ดิบยังเนี่ย จะเนียนไปชิดมึงแล้วข้างบนหัวมึงอะ
โอ้แม่งขึ้นแม็กกูหมด แม็กกูหมด
เฮ้ย
พี่เบอร์สามครับบนเนินพี่ข้างผมเลยเห็นไหมพี่ ข้างผมเลยมันยืนยิงแบบไม่มีโล่กำบังอ่ะ พี่ระวังนะเฮ้ยไม่พี่มันวิ่งเข้าหินแล้วพี่ เฮ้ยเหมือนทรงเหมือนบอทเลย เฮ้ยไม่ใช่หรอมั้งเนี่ย
หน้า
พี่แล้วผมหลบมาหลังหินก่อนพี่
มันอยู่หลังหินพี่หลังหิน SE
เฮ้ยพี่
ข้างบน
เดี๋ยว
พี่มันหลบอยู่หลังนี้ หลังบ้านเดินลงไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
หลังหิน วันนี้อย่าขยับบ่อยเดี๋ยวเพื่อนรู้ เอ้า จากนี้อยู่วะ โอ้โหพี่หลังเข้าอีกพี่ พี่มาสาว โอ้โห มันสารเร็วจริงๆเลย นะพี่อยู่ต่อหน้าเลย พี่เบอร์สี่พี่เบอร์สี่หลบก่อน มันเห็นคนเยอะเกินไม่รู้มันจะยิงใคร
เอ้า
ใช่ใช่พี่เบอร์สี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs>
พี่อู้ว่าเดี๋ยวไม่ทันว่าเดี๋ยวส่งสัญญาณนะว่าเดี๋ยว พี่ระวังนะครับพี่เบอร์สามระวังนะข้างล่างเหลืออยู่พี่เบอร์สี่เหลืออยู่นะข้างล่าง เดี๋ยวผมยิงให้
เฮ้ยเฮียมีคนใช้อิง RPG
โอ้โห เฉียดหูไปพี่เบอร์สามระวังพี่
เฮีย เกือบโดน RPG แล้วกู
เฮ้ยพี่เบอร์สี่หลังพี่ หลังไหม
โอ้โหเฮียสองทาง เออ ทางซ้ายลิฟต์ สองตัว
น็อกแล้วน็อกแล้ว
มีอีกตัวมีอีกตัว
พี่
มีอีกตัว
ส่องไหมพี่
เจ็บเจ็บเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
เฮ้ยกูจะรอดไหมเนี่ย เออเฮ้ยชุบกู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 
ดึงเพื่อนดึงเพื่อน
เออไอ้ลิฟตามรอบนี้มึงเป็นเกย์
ไม่เป็นไม่ได้ตายคนแรกพี่ไอ้ห่านั่นเป็นเกย์ไปแล้วไม่มีใครเป็นเกย์แล้ว
เอามึงเป็นเกย์คนที่สองไง
ไปเก็บมาด้วย
เออเออเออใจเย็นใจเย็นใจเย็น
บูชีบูชีบูชีพี่เขาอยู่ไหนอะอ๋อเดี๋ยว
ตรงไหนมีวะชิปหายเบอร์สอง
โอ้โหเหี้ยเอ้ย
เรียบร้อยมันเอามึงว่ะ
ข้างหน้าอยู่ตรงเบอร์สองเลยสองตัวบักกี้
ชิปหายกูมากูชุบไปนะกูไม่รอนะ
โดนอีกแล้ว
ไอ้คาสมุดสองไงวะ
ไอ้ขามา
ไม่ได้
ถอยมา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 
พี่สโมกผมหมดแล้ว
ไอ้ชิปหาย
ไปเลย
ตัวไหนมันดักอยู่อะ
กล้าออกไปวะ
นี่อยู่ในบ้านนี้ไหมนี่ นี่ยัดยังไงเห็นยัง
เห็นปะเห็นปะกระสอบกระสอบเยอะหลังกระสอบขวาขวา
สองมัด
เห็นเห็น
เอา
ขวา
เห็นเห็น
เน้น
สัตว์เอ้ย
ระเบิดระเบิด
โอ้โหมันโยนแม่น
ไม่โดนได้ไงวะ
พี่ไม่ต้องมาดึงนะพี่ มันอยู่หลังกระสอบทรายอ่ะ อยู่หลังกระสอบทรายอ่ะ มีระเบิดไหม
ไป
ไอ้เหี้ย
พี่หิน หลบหินได้พี่หลบหินได้ นั่นไงพี่
นะข้างหน้าหลังต้นไม้
ขวาก็เข้าขวาก็เข้า
ตัวตัว ก่อนปั๊มก่อน
พี่โดนล้อมอ่ะตอนนี้พี่ชายสู้ครับ
ก่อนปั๊มก่อนปั๊ม
เอ๊ะมาแล้ว
อ้อม ขวาตัว
เรียบเรียบเรียบกำแพงขวา
หลังกำแพงหลังกระสี
เหี้ยเอ้ย
สุดยอดครับพี่เราทำดีแล้วพี่เรา
เอาแม่งเลยป่ะพี่เอิร์ธ
ใคร
เอามันอยู่เมืองนู้นอ่ะเราไม่เราก็ส่งกระสุนไปอ่ะ
มีคนเหรอ อ๋อ
มีมอท่า
เอาดิจัดเลย
นี่พี่เอิร์ธเป็นคนยิงผมใช่ไหม
มีคนยิงมาเหรอ
ใช่
โอเคกำลัง
ตอนผมไม่อยู่อ่ะ
ผสมทบ
ใช่หมายถึงตอนที่ผมไม่อยู่อ่ะพี่เป็นคน
ใคร อ๋อตอนที่มึงไม่อยู่เมื่อกี้เหรอ กู มึงโดนใครยิงอ่ะ
เหรอพี่
จะบ้าเหรอ ยังไม่เห็นได้ยินเสียงปืนสักนัดเลย
เออเลือดกูลดไปครึ่งหลอด
มึงโดดลงมาตกเองหรือเปล่า
เฮ้ย ตัวกูยืนเฉยๆพี่
ไม่นะกูไม่ได้ยิงมึงจริง
สาบานนี่ตายฟรีนะเว้ยพี่
ๆอ่ะจริงกูสาบานได้เลยเพราะกูไม่ได้เป็นคนยิง
พี่มึงเอานิ้วไอ้นี่กันเนาะ เอานิ้ว
โอ้ ไอ้เหี้ยมึงยุคไหนเนี่ยใช้นิ้วไขว้เนี่ยเกิดไม่ทันวะ
ไขว้กันเนาะ อุ้ยตอนแหลว่า
แต่กูไม่ใช่ปืนจริงจริงๆไอ้เหี้ยกูมีแต่กระทะ
อ๋อเอากระดาษมาเคาะ
<laughs> ดังมง
เจอ ตรงนี้
เฮ้ยมีกำลังวิ่งเลย เฮ้ย
โดนผมโดนเยอะดึง
ควัน
อย่าออกไป
อยู่ควันอยู่
ดึงได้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 
โอเค
ตรงไหนนะ
มาแล้วตรงมาร์คเหลือง
มันใกล้แล้วนี่อย่างเงี้ย
เหลืองมาร์คเหลือง
น่าจะประชิด
กำลังวิ่งมาครับ
มีคนวิ่งมีคนวิ่ง
ใช่เอ้ยชิบหาย
เฮ้ย
ปีนเข้าบ้านก่อน ชิบหายแล้ว
ตรงนี้มันเข้ามาแล้ว
โอ้ยยิงไม่โดนว่ะ
เฮ้ยมันเข้ามาแล้วนอนอยู่ตรงนี้นอนอยู่หน้าพี่
แป๊บนึง
หมวกสาม
เติมยาก่อน
โยนแฟนมา นี่ตรงอยู่ตรงพี่เลยเนี่ย ระเบิดสองตัว
เฮ้ย ไม่โดนหรอก
สองตัวสองตัว
เจ๊สะบัดเมาส์สะบัดเมาส์ แล้วผมลองสะบัดเมาส์ดู
สะบัดเมาส์ สะบัดเมาส์ไอ้สัส
ลองสะบัดเมาส์เจ๊ชุบอย่างเร็วอ่ะ
ไอ้สัตว์กูนึกว่าถือลูกซองถือสไนป์ นี่
ไอ้เหี้ยมันมองอยู่ไอ้เหี้ยมันเล่นเหี้ยอะไรกันวะ
ปั๊มคิว พอยัง สัตว์ ไม่หันมามองอย่างเงี้ยปุ๊บ
พอพอพอ
กูก็พอไอ้เหี้ย
ไอ้ ผมไม่จบเองแล้วพี่
เฮ้ยเออได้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 
ไปเมืองต่อไปเลยไหมไม่มีของแล้วอะ
ไม่เหลือ แล้วยากูก็ไม่มีเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
พี่นันมียาปะ
กูจะเอาจากไหนไม่มีไม่มีมี
โอ้ยวะยิงขวาอยู่เลย
มีอันเดียวนะ
ไอ้เหี้ยมีแต่ผ้าพันแผลเติมผ้าพันแผลก่อน
ไม่มีเลยนะ อ่ะเนี่ยอ่ะ
สะพานนี้ข้ามได้ป่าวะเอ้ยได้ได้เหินข้ามได้ แจ๋วเลย
เอ้าไม่ไปสะพานนั้นนะ เนี่ยสะพานเนี้ยข้างลานหน้าเนี่ย
สะพานนี้ใกล้กว่า
ใครขับอ่ะ
สะพานนี้มันเร้าใจกว่า
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เฮ้ย ยังไงคิดไว้แล้ว
เกือบไอ้ตัดเกงนั่งเกงอยู่แล้ว เมื่อกี้เกงทำไมนั่งเม้มทำไม
เฮ้ยคิดไว้แล้ว ไปลิฟต์
มาดิ
นี่ ไปลิฟต์ ลิฟต์ไม่ขึ้นรถมา นั่นแหละเด้งกูรู้ ยิงไม่โดนกูหรอก ไป สัตว์ เฮ้ยเลื่อนรถเร็วเลื่อนรถเร็วเลื่อนรถเร็วไอ้เหี้ยมันหลายรอบแล้ว
เอาผม เอาผมมีเสียงปืนนะ
ชิบหายแล้วไอ้ลิฟต์
ก็ผมยิง ก็ผมยิงกันเองนี่ไง
อ๋อเหรอ
เสียง
เสียงค่านะ
อะไรวะล่ะ เออนั่นแหละ
อ๋อเออใช่
เกชัดเลยเสียงกะ
กูต้องหามงใหม่ไอ้สัตว์เอ้ย
สวยเพียร
ตามแล้ว
ข้างบนอีกเพื่อนเพื่อนมาข้างบน
เฮ้ยเฮ้ยตรงไหนวะ
ข้าง
ในบ้านเปล่า
เจอตรงหลังกำแพง
หลังหลังพี่นันหลังพี่นัน
ชิบหายแล้ว
ระวัง
โอ้โห ขึ้นไปผมไม่ทัน เมื่อกี้พี่ว่าเราสนุกกันไปหน่อยวะเราต้องจริงจังกันหน่อยละ ดูชื่อ
พี่นันบอกพวกมึงอะไรกันก็ไม่รู้
<coughs> ดูชื่อเบอร์หนึ่งด้วยเบอร์หนึ่งนามสกุลเทพตานะมึงไอ้เหี้ยชื่อในตำนาน
สวัสดีครับเทพซ่า เป็นพกเม็ดเดียว
มันพกไม่เดียวปืนเหรอวะ ลูกซองสั้นเหรอ
ลองดูว่าล่ะ ว่าเม็ดเดียวจริง
รอบเมื่อกี้ก็ลองกันไปแล้วนี่ ไม่พอเหรอพอแล้วมั้ง
เดี๋ยวไม่มีคอนเทนต์ พี่บอกเดี๋ยวไม่มีคอนเทนต์
<laughs> แล้วพอยิงประตูยิงไม่โดน <laughs> ยิงโดนแต่กันเองก็แหละ
แม่นแม่นไอ้เหี้ยยิงกันเลย
ตรงที่ผม mark มีรถจอดอยู่
เอามาแล้วไป
มีสองคันนะ ผมเอามาคันหนึ่งอ่ะเพื่อนอีกคนหนึ่งเอาไปอีกคันอ่ะ
อ่ะ <laughs> เอารถอีกคันหนึ่งมาชนที
เดี๋ยว
ขอร้องล่ะ
โอเค
มันเป็นไปได้เหรอวะ
ตรงไหน โอ้โห
ขอร้องล่ะ ไอ้ถังเวนแกทำให้ฉันดูแย่ ไอ้เอ้ยถังตั้งเยอะตั้งแยะไอ้นี่มึงขับไงของมึงเนี่ย ช่วยชนมันออกหน่อย
ไอ้เหี้ยปากบอกจริงจังไอ้เหี้ยขับรถเหี้ยก็ไม่รู้
ถังแม่งเหี้ยจริง ใครจะคิดว่ามันจะติดอย่างนั้นได้วะ เฮ้ยเสียงรถเสียงรถเสียงรถ เฮ้ยมัน
เหี้ยวิ่งรอบหน้ารอบตากูดีจังวะ
หลังบ้านผม หลังบ้านผม บ้านผมบ้านผมบ้านผม
โอ้โหสามตัว
ใจเย็นใจเย็นพี่ได้ตัวหนึ่ง
โอ้ยอื้อหือระเบิด
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน ทางอะไรเมื่อกี้
ชุบก่อนแล้วกัน
ในบ้านตั้ง
ในบ้าน
เฮ้ย
แบบผมด้วยนะครับ
ได้ได้ได้
ผมไม่ได้หมายถึงมึงพี่
เดี๋ยวแบกเอง
ฝากด้วยนะครับเบอร์ ฝากด้วยครับ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมแบกให้ครับ รอบเมื่อกี้ยิง
อย่าไปฝาก
ขอบคุณครับ
อย่าไปฝากชีวิตไว้ใจเบอร์สอง ขับรถคุยอะไรก็ไม่รู้แต่ละรอบ
รอบ แต่รอบเมื่อกี้ยิงมาได้เกือบ50 คิวอะ
โอ้ย
พี่มึงพี่เมื่อกี้มึงยิงไม่ได้พี่
เพื่อนโอ้ย
นี่ 50 คิวเลยเหรอ
ไอ้ จะโบ๊ะจะโบ๊ะจะโบ๊ะทั้งทีโบ๊ะไอเดียนอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ จริงจริง
หึ
เอาเพื่อน
เกย์แล้วกูเจอเกย์แล้วหนึ่ง
ไอ้เหี้ยไม่เอาแบบนี้สิ
ออนวอนดิออนวอนก่อนออนวอนก่อนออนวอน
ชุบกูดิไอ้สัตว์
ระวังมันมาตีนะ
เอาไอ้เฮียเจอกีแล้วหนึ่ง
ไม่อันนี้ไม่นับสิ เจอ
มาร์ค
ต้นนี้
ไม่รู้วิ่งขึ้นเขาไป
ตรงนี้มีคนตรงนี้มีคน
เฮ้ยเหี้ยยิงไม่โดน
ระวังระวังระวัง ระวังระวังระวัง
เฮ้ย
ตรงมาฟ้ามีคน
ล้มล้มล้ม
มีตีหนึ่งมีตีหนึ่ง
โอ้ยเกือบตายกู
มันกำลังชาร์จมันกำลังเข้าชาร์จ
โอ้ย โดนได้ไงวะ ได้อยู่ มันซุ่ม
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ส้ม้ตรงมาส้มตัวหนึ่ง
โอ ยเหี้ยเอ้ยกูโดนกูอีกแล้ว
ตรงไหนวะ
ต้นไม้ตรงมาส้มตัวหนึ่ง
เดี๋ยวหลบเข้าวงควันหลบเข้าควันหลบเข้าควัน ไอ้แตะกูที่แตะกูที่แตะกูก่อนแตะกูก่อนแตะกู
ฟันก็เล่นได้เนี่ย แต่แล้วพี่ แต่ของเงือกหมดตัวแล้วพี่
ไอ้เหี้ย
เอา
ใครมีกระสุนเขียวอีกวะ
ของเกนะงั้นนะตายคนแรกอ่ะ
เรียบร้อย กูสินะเฮ้ยเอ้า บนเขาบนเขา เฮ้ย หลัง ในโกดังในโกดัง
ตรงไหนตรงไหน
ในโกดัง โกดังวิ่งมาแล้ว น็อก โอเค น้องน็อกอยู่นะน่าจะเหลืออีกตัวหนึ่ง เฮ้ยหรือว่าบ้านตรงนู้นมันยิงมาวะ คน น็อก ตรงนี้ มีเพื่อนวิ่งมาชุบ โอเคน็อกอีกคน ต้องมีแต่ว่าต้องมีอีก เจอ
เดี๋ยว ตรงไหน
น็อก ยังน็อกอยู่เลยวะ แต่ไม่รู้มันยิงใครอะ
มันทำอุ๊ย
ในบ้านในบ้านในบ้าน
มันทำได้ไงวะ บ้านไหน
หลังข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
บนเขาบนเขา3ตัว
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
น็อกอีกหนึ่ง ยังน็อกอยู่
น็อกสอง
น็อกสาม
ไอตัวมันไกลๆกำลังวิ่งมา
ตัวนึงตัวนึงตัวนึง
ตายหมดตายหมด
ร้อย
สวยเลย ไอ้บ้านตรงนี้ยังมีอยู่นะ
แล้วของ
หลบได้
ตรงไหนพี่อะ
ข้างบ้านข้างบ้านเอาตายเลยตายเลย เฮ้ยเจอฝั่งตรงข้าม กำลังวิ่ง มาหินก้อนนี้
กี่ตัวกี่ตัว
เห็นตัวเดียวนะ
อีกตัว
เห็นตัวเดียวเห็นตัวเดียว ตรงที่มาร์กเลย แต่เพื่อนมันยังไม่เห็น
ผมลงนะ ผมลงไปเล่นนะ
ระวังงูนะ
น็อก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 ไอหินนั่นน็อกหินที่ mark น็อก หรือ ไม่เห็นเพื่อนมันวะ มันคลานไปทางซ้าย
อืม
หลังหิน
เฮ้ยโอ้งูหลังผม
ตายเลยตายเลย เหลือตัวเดียว เจอปะ ไม่เจอวะ เอ้า
นอนหมอบก็
ไปยิง
เฮ้ยนี่ไง หลังหินลิฟ สวยเลยโอ้โห ในที่สุด
ในที่สุดก็แชมป์
ใช่
ที
ในที่สุดก็แชมป์ เนี่ยต้องฉลองกันหน่อย
กดเลย
แจ่มเลย